สวัสดีครับ ผมอำนาจทัศนียกุลนะครับ ประสบการณ์ชีวิตผม 30 กว่าปี ก็เป็นเรื่องราวของการทำงานเกี่ยวกับคนณวันนี้ไม่ว่าผมจะทำงานที่ปรึกษา ทำงานวิทยากร เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ทุกๆภารกิจเนี่ยผมเจอคำถามหนึ่งที่ผมพบตลอดมาคือ อาจารย์ครับ ผมกลุ้มใจเรื่องคนจังเลย ผมมีปัญหากับการบริหารคนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนื้อหาในหลักสูตรที่บอกว่าบริหารคนเป็นเรื่องของทุกคน จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ลองพิสูจน์กันดูครับ ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ หรือหายนะที่สร้างความโศกเศร้าให้กับคนทั้งโลก พื้นฐานหลักมาจากใครครับ มาจากคน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจคน เข้าใจตน เข้าใจชีวิต และถ้าคุณเป็น HR คุณจะรู้ว่ากระบวนการหลักในการทำงาน HR จะต้องมีอะไรบ้าง เป็นวงจรงาน HR ที่หมุนเวียนไปไม่เคยจบสิ้น คุณเป็นผู้นำองค์กร หรือคุณเป็นคนทำงานในองค์กร มีคำตอบให้กับคุณหมด เพราะว่าคุณจะได้เข้าใจความหมายชีวิตในแง่มุมที่คุณอาจจะไม่เคยฉุกคิดหรือตั้งคำถามมาก่อน และแน่นอนครับ สุดท้ายการบริหารคนที่ทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืน คือการที่คุณจะเริ่มเข้าใจถึงความรักที่ควรจะมีต่อเพื่อนมนุษย์ และสิ่งสำคัญที่อยากฝากในตอนท้ายก็คือว่า การอยู่ร่วมกันของคนเนี่ย การให้อภัยที่แท้จริงเนี่ยความหมายจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ ต้องติดตามรับชมในหลักสูตรนี้นะครับ แล้วพบกันครับ